ขอบคุณนะครับ
คุณจะเอายังไง ฉันคงไม่ต้องเกริ่นอะไรมากมายหรอกนะ แต่สิ่งที่ฉันอยากจะรู้มากที่สุดเลยก็คือ คุณจะรับผิดชอบพึ่งกับลูกในท้องยังไง
พี่วาด
ทำไม เรื่องมันเลยเถิดมาถึงขนาดนี้แล้ว จะให้ฉันมานั่งประดิษฐ์ประดอยคำพูดเนี่ย ฉันทำไม่ได้หรอกนะ
ผมต้องขอโทษนะครับ ที่ทำเรื่องที่ไม่ถูกต้อง ผมจะรับผิดชอบวีกับลูกครับ
แล้ว อีกคุณนายนั่นล่ะ
ผมกับออนเราหย่ากันแล้วครับ และไม่มีอะไรเกี่ยวข้องกันอีก ยกเว้น น้องพิมพ์ ที่เป็นลูกสาวของผม